วิทยาการและเทคโนโลยีนั้น แม้จะมีประโยชน์มากเพียงใด แต่ถ้าการเรียนรู้ไม่ถูกหรือใช้ไม่เป็น ก็ไม่อาจสร้างสรรค์ประโยชน์อันใดที่เป็นแก่นสารได้ การศึกษาเรียนรู้จึงสำคัญตรงที่ว่าต้องศึกษาเพื่อให้รู้จริง และรู้แล้วสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้จริง โดยไม่เป็นพิษเป็นโทษ พระบรมราโชวาท พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ในพิธีพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากสถาบันราชภัฏ ณ อาคารใหม่สวนอัมพร เมื่อวันที่ เก้า กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ สวัสดีค่ะท่านผู้ฟัง รายการสยามานุสติวันนี้ ตรงกับวันศุกร์ที่ สิบห้า มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตรงกับวันขึ้นสองค่ำเดือนสามปีชวด ผลิตรายการโดยส่วนสารนิเทศ สำนักกิจการมวลชนและสารนิเทศ กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร อาคารที่ตั้งณสวนรื่นฤดีกรุงเทพมหานคร และดิฉัน อิสราวรรณหาวารี ทำหน้าที่ดำเนินรายการค่ะ สำหรับวันนี้นำเสนอเรื่อง รถยนต์ไฟฟ้า เทคโนโลยีพลังงานสะอาดค่ะ ท่านผู้ฟังคะ รถยนต์ไฟฟ้า หรือรถยนต์พลังงานไฟฟ้า คือชื่อที่เราได้ยินจากข่าวสารตามสื่อต่างๆมาสักพักใหญ่แล้ว ในหลายประเทศก็ได้มีการพัฒนาวิจัยเทคโนโลยีและความเป็นไปได้ต่างๆ ในการนำรถพลังงานไฟฟ้าที่ปราศจากการใช้เชื้อเพลิงออกมาใช้งานจริงบนท้องถนนจากผู้ผลิตหลายค่าย เนื่องจากราคาน้ำมันที่มีความผันผวนตลอดเวลาทำให้ทั่วประเทศรวมไปถึงประเทศไทยตื่นตัวและหันมาให้ความสนใจในการใช้รถยนต์พลังงานสะอาดเพื่อลดปัญหามลพิษอย่างรถยนต์ไฟฟ้ามากขึ้นอย่างจริงจัง ทำให้อีกไม่นานเชื่อได้เลยว่าวงการรถยนต์ไฟฟ้าจะเป็นที่น่าจับตาอย่างมาก ในฐานะพาหนะแห่งการลดโลกร้อน วันนี้เราไปทำความเข้าใจถึงวิวัฒนาการเทคโนโลยีของรถยนต์ไฟฟ้าและผู้นำด้านรถยนต์พลังงานไฟฟ้ารวมไปถึงโอกาสของบ้านเรากับการที่จะได้ใช้รถยนต์พลังงานสะอาดนี้จะมีมากน้อยแค่ไหนค่ะ รถยนต์พลังงานไฟฟ้านั้นไม่ใช่เพิ่งจะถูกผลิตหรือคิดค้นขึ้นมาในยุคนี้แต่อย่างใด ในอดีตหลายประเทศทั่วโลกได้มีการนำรถยนต์พลังงานไฟฟ้ามาใช้งานจริงกันแล้วหลายครั้ง โดยจุดสูงสุดของรถยนต์พลังงานไฟฟ้าอยู่ในช่วงปลายศตวรรษที่ สิบเก้า ต่อเนื่องศตวรรษที่ ยี่สิบ ซึ่งขณะนั้นพลังงานเชื้อเพลิงแบบอื่นมีราคาที่สูง และมีการปล่อยก๊าซเรือนกระจกเป็นจำนวนมาก จึงทำให้รถยนต์พลังงานไฟฟ้ากลายเป็นทางเลือกที่ได้รับความสนใจจากผู้ใช้งานในหลายประเทศ ในช่วงศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด รถยนต์พลังงานไฟฟ้ากลับมาได้รับการพัฒนาอย่างจริงจังอีกครั้ง เพราะแบตเตอรี่มีคุณภาพมากขึ้น ระบบพลังงานการจัดการที่ดีขึ้น รวมไปถึงพลังงานเชื้อเพลิงในโลกที่ดีดราคาสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง และการตื่นตัวของประชากรโลกต่อสภาวะโลกร้อน จึงทำให้รถยนต์พลังงานไฟฟ้าเริ่มกลับเข้ามายังกระแสอีกครั้ง พร้อมกับการพัฒนาที่จริงจัง เพื่อหวังให้นำมาเป็นพลังงานทางเลือกของทุกคนในอนาคตอันใกล้นี้ หากพูดถึงรถยนต์พลังงานไฟฟ้าแล้ว คงต้องกล่าวถึงแบรนด์ เทสลา ของ อีลอน มัสก์ ผู้นำและผู้พลิกโฉมหน้าประวัติศาสตร์รถยนต์พลังงานสะอาดนี้ให้กลับมาเป็นที่น่าสนใจอีกครั้ง เพราะ เทสลา ได้เริ่มผลิตรถยนต์พลังงานไฟฟ้าออกมาใช้ครั้งแรกในปีคริสต์ศักราช สองพันแปด ในชื่อ Tesla Roadster ซึ่งมีราคาสูงถึง หนึ่งแสน ดอลลาร์สหรัฐ แต่ทั้งนี้ก็ยังได้รับการตอบรับจากผู้ใช้รถที่ดีพอสมควร เมื่อสามารถทำยอดขายได้ถึง สองพัน คันในปีนั้น ซึ่งหลังจากนี้ Tesla ก็เริ่มมีชื่อเสียงมากขึ้นเรื่อยๆ ปัจจุบัน Tesla เป็นค่ายรถยนต์ไฟฟ้าที่มีมูลค่ากิจการสูงที่สุดในโลก มีการคาดการณ์ว่าในอนาคตอีกประมาณ สิบ ปี หรือในปี สองพันสามสิบ แบตเตอรี่จะมีต้นทุนเพียง หกสิบสอง ดอลลาร์ต่อกิโลวัตต์ชั่วโมงเท่านั้นเอง ในอนาคตอันใกล้ เรากำลังจะได้เห็นแบตเตอรี่รถยนต์ไฟฟ้าที่ใช้เวลาชาร์จเพียงไม่นานก็เต็ม วิ่งได้ครั้งละเกินกว่า หนึ่งพัน กิโลเมตร มีระยะใช้งานไปเกือบ ห้าสิบ ปี และที่สำคัญ ราคาเอื้อมถึงได้ทุกประเทศทั่วโลก ณ วันนั้นเราคงเข้าสู่ยุคแห่งยานยนต์ไฟฟ้าอย่างแท้จริง สำหรับประเทศไทย ณ ปัจจุบันทั้งภาครัฐและภาคเอกชน ได้หันมาให้ความสนใจ พร้อมเปิดช่องให้รถยนต์ไฟฟ้า มีโอกาสดำเนินการได้มากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการตั้งโรงงานผลิตแบตเตอรี่ และสถานีชาร์จรถยนต์ไฟฟ้า รวมไปถึงการผลักดัน จากทางรัฐบาลที่สนับสนุนให้คนไทย หันมาใช้รถพลังงานไฟฟ้า โดยต้องยกเครื่องในหลายๆอย่าง เช่น การปรับตัวของผู้ใช้งาน สถานีชาร์จไฟฟ้า ศูนย์ซ่อมบำรุงอะไหล่สิ้นเปลือง การกำหนดภาษีรถยนต์ เป็นต้น อาจกล่าวได้ว่ารถยนต์ไฟฟ้าได้กลายมาเป็นส่วนสำคัญของตลาดรถยนต์ไปเรียบร้อยแล้ว สองปีที่ผ่านมาเราได้เห็นพัฒนาการของรถยนต์ไฟฟ้าเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว จากรายงานของธนาคาร ยู บี เอส ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ ได้ทำนายไว้สอดคล้องกับรายงานของธนาคาร ไอ เอ็น จี ของเนเธอร์แลนด์ที่คาดว่ารถยนต์ไฟฟ้าจะมีอิทธิพลเหนือตลาดรถยนต์ยุโรปภายในปี สองพันสามสิบห้า ทั้งสองสำนักได้สรุปเหมือนกันว่าปัจจัยหลักอยู่ที่การลดลงของราคาและยังมีช่องว่างที่สามารถจะลดต้นทุนได้อีกด้วย กลยุทธ์อย่างเช่น การพัฒนาแบตเตอรี่ที่ราคาถูกลงและการสร้างสถานีชาร์จไฟให้มากขึ้น มาตรการเหล่านี้จะมีความสำคัญ เนื่องจากตอนนี้หลายๆประเทศได้เลือกที่จะใช้รถยนต์ไฟฟ้ากันแล้ว ท่านผู้ฟังคะ รถยนต์ไฟฟ้าไม่ได้เป็นเทคโนโลยีพลังงานสะอาดเพียงอย่างเดียวที่ราคากำลังลดลง แหล่งพลังงานหมุนเวียนอื่น เช่น พลังงานแสงอาทิตย์ และพลังงานลม ก็มีราคาลดลงอย่างต่อเนื่อง จนถูกกว่าเชื้อเพลิงฟอสซิล ราคาของแผงโซลาร์เซลล์ลดลงอย่างมาก และราคาที่ลดลงของรถยนต์ไฟฟ้า ดูเหมือนจะเป็นส่วนที่สำคัญยิ่ง ของการปฏิวัติพลังงานสะอาด เพื่อช่วยลดโลกร้อนได้อีกทางหนึ่งค่ะ ท่านผู้ฟังสามารถแนะนำและติชมรายการ และติดตามฟังรายการย้อนหลังได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไอ เอส โอ ซี ดอท จี โอ ดอท ที เอช เลือกเมนูสำนักกิจการมวลชนและสารนิเทศ ทิ้งท้ายรายการวันนี้ด้วยสารคดีพิเศษ วันนี้ที่จดจำวันนี้ที่จดจำ วันที่ สิบห้า มกราคม เป็นวันที่ สิบห้า ของปี หรือเป็นวันที่ สิบหก ในปีอธิกสุรทิน ตามปฏิทินสุริยคติแบบเกรกอเรียน เมื่อถึงวันนี้จะยังเหลือวันอีก สามร้อยห้าสิบ วันในปีนั้น วันที่ สิบห้า มกราคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบแปด อังกฤษกับฝรั่งเศส ทำสัญญา หก ข้อ เพื่อกำหนดเขตแดนในแหลมอินโดจีน โดยระบุให้สยามเป็นดินแดนกลางที่ทั้งสองประเทศจะไม่ส่งทหารเข้าไป วันที่ สิบห้า มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ เปิดตัววิกิพีเดียภาษาอังกฤษอย่างเป็นทางการ วันที่ สิบห้า มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด สถานีโทรทัศน์ไทย พี บี เอส รับช่วงต่อจากสถานีโทรทัศน์ ไอ ที วี ที่ถูกยุติการออกอากาศโดยกรมประชาสัมพันธ์ วันที่ สิบห้า มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง หลัง ยู เอส Airways เที่ยวบินที่ หนึ่งห้าสี่เก้า ชนฝูงห่านแคนาดา ระหว่างบินไต่ระดับช่วงแรกจากนครนิวยอร์ก กัปตันเชสลีย์ ซัลเลนเบอร์เกอร์ สามารถลงจอดฉุกเฉินในแม่น้ำฮัดสันได้สำเร็จ พบกับรายการสยามานุสติได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ
หากสยามยังอยู่ ยังยืนยง เราก็เหมือนอยู่คง ชีพด้วย หากสยามพินาศลง